สวัสดีครับนักเรียนทุกคนอ้าวมาพบกับครูอีกแล้วนะครับครูติ๊บหรือครูพิมพ์วัฒน์ธรรมใจนะครับ วันนี้มาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกันต่อนะครับอ่า คราวก่อนเนี่ยเราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากก็ได้แก่พวก รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็อะไรกันนะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไงอ่าอย่าลืมนะคราวนี้ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มันไม่ใช่อย่างที่เรารู้จักบ้างล่ะ คือไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนจะหาได้ยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นมาทบทวนกันก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เราต้องใช้ความรู้พื้นฐานเราหน่อยนะ ลองทบทวนการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก่อนเราทบทวนกันมาหลายครั้งแล้วนะครับถ้าจะหา พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช้วิธีไหนครับ ใช้สูตรไหนครับอ้าวละ ใครเอ่ยใครตอบเอ่ยเนี่ยนะ อ่า ใครตอบคะ ออมสินเหรอออมสินตอบว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหรอครับอ่าหาพื้นที่ได้จากสูตรไหนนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน นี่ออมสินบอกว่าแล้วตรงไหนคือสูงล่ะครับ อ่าความสูงความสูงก็คืออ่าต้องดูที่เส้นตั้งฉากเห็นไหมครับเนี่ย อ่ามีตรงมุมฉากเห็นไหมฉะนั้นจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าเราให้ด้านที่ยาวแปดเซนติเมตรเป็นฐานความสูงก็จะเป็นหกเซนติเมตรใช่ไหมครับแต่ถ้าเราให้ด้านหกเซนติเมตรเป็น ฐานนะครับความสูงก็จะเป็นแปดเซนติเมตร อ่ะแทนค่าดูครับ อ่ะนี่แทนค่าดูก็ได้เศษหนึ่งสองคูณความสูงนะครับหกเซนติเมตรคูณความยาวฐานแปดเซนติเมตรก็ได้ยี่สิบสี่ ถ้าเขากำหนดความยาวเป็นเซนติเมตร หน่วยก็ต้องตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเรากำหนดให้ ด้านที่เป็นฐานยาวหกเซนติเมตรความสูงก็จะเป็นแปดเซนติเมตรนะครับนะก็แทนเข้ามาก็ได้เท่ากันนะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เท่ากับยี่สิบสี่ตารางเซนติเมตรนั่นเอง อ่ะดูข้อนี้กัน อ่ะข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับอ่ะใครจะตอบ นะหาพื้นที่ได้ยังไงครับ อ่ะเพื่อนๆช่วยกันหน่อยครับโอ้บอกโอ้นี่ยากนะเนี่ยเป็น ความยาวเป็นทศนิยมด้วยนะหน่วยเป็นเมตรด้วยนะอ้าว ข้อนี้ขุนละกันขุนอาสาตอบว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหาพื้นที่ยังไงครับขุน อ่าสูตรเดิมครับเศษหนึ่งสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน ขุนครับความสูงอยู่ตรงไหนความยาวฐานอยู่ไหนครับ มีตัวเลขเยอะแยะมากมายเลย อ่าก็ดูจากเส้นที่เขาลากมาตั้งฉากนะครับตั้งฉากกับฐานฐานต้องยาวเท่าไหร่ครับ สี่เมตรความสูงเท่าไหร่ครับ อ่านเพื่อนตอบหน่อยความสูงเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า เมตรอ่าจากนั้นก็แทนค่าในสูตรเลยครับหนึ่ง สอง คูณความสูง สองจุดห้า ความยาวฐาน สี่ เมตรนะคูณออกมาแล้วคำตอบต้องได้เป็นหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ หนึ่ง สอง คูณ สองจุดห้า คูณ สี่ ก็ได้เท่ากับ ห้า ตารางเมตรนะครับคูณกันอย่างรวดเร็วนี่นะเพราะเรื่องของคูณทศนิยมเราเรียนมาตั้งแต่เทอมแรกแล้วนะครับ อ้าวละ สรุปกันนิดนึงนะครับถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเราใช้สูตรไหนครับ นะ ก็ใช้สูตรนี้ครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน นะ โอเคเราได้พื้นฐานเรียบร้อยแล้วมา มาเจอสถานการณ์นี้กันหน่อย นะ มาลองแบ่งกันหน่อย รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม A B K N นี่รูปนี้นะครับนะ ถามว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนครับ โอ้บอกไม่ได้เลยใช่ไหม ด้านก็ไม่ขนานกันด้วยความยาวด้านก็ไม่รู้ด้วยมุมก็ไม่รู้ด้วยนะ นะ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่สามารถจัดประเภทได้ว่าอยู่ประเภทไหนอยู่ชนิดไหนนะครับ ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วยไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะก็เราก็เรียก บรรดาสี่เหลี่ยมว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับนะ บางคนอาจบอกว่าสี่เหลี่ยมใดๆถ้าพวกสี่เหลี่ยมใดๆก็หมายถึงสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับรวมทุกชนิดเลยนะ แต่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือจัดประเภทไม่ได้ ระบุชนิดไม่ได้แต่เราก็ต้องมีวิธีในการหาพื้นที่ใช่ไหมครับนะ ก่อนหน้านั้นเราเรียนวิธีการหาพื้นที่แล้วเราประยุกต์ใช้หน่อยนะครับถ้าแบ่งนะ ถ้าแบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมจะแบ่งได้กี่รูปครับ วิธีแบ่งก็แบ่งไงครับ ลากเส้นทแยงมุมใช่ไหมครับเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมีกี่เส้นเนี่ย สองเส้นใช่ไหมเราไม่ต้องลากทั้งสองเส้นนะลากเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ถ้า แก้วตาอ่าแก้วตาครับแก้วตาถ้า แบ่งรูป สี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับโดยใช้เส้นทแยงมุม เอ เค นะครับก็จะแบ่งได้กี่รูปนะครับ แบ่งได้สองรูปก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรนะครับ อ่ารูปสามเหลี่ยม เอ เค เอ็น อ่ากับรูปสามเหลี่ยม เอ เค บี เห็นไหมนี่ อ้าวแล้วก็อ่ามีใครมายกมือตอบอีกคนนึงอ้าว ใครเอ่ยใบบัวอ้าวใบบัวแบ่งแบบอื่นได้เหรอครับอ้าวใบบัวแบ่งไงครับ เมื่อกี้ แก้วตา ลากเส้นทแยงมุมก็คือลากเส้นนี้นะ เอ เค นะ แล้วก็แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปแต่ใบบัวบอกอืมอีกแนวนึงก็ได้นะอ่าใบบัวแบ่งไงครับ ก็ลากเส้นทแยงมุม บี เอ็น นะครับ ก็จะแบ่ง รูปสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปก็คืออะไรบ้างครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น เค นะ กับรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น เอ นี่ครับนะ อ่ะก็จะแบ่งได้ สองแบบนะครับแต่ไม่ว่าจะแบ่งแบบไหนก็ตามรูปสี่เหลี่ยมนะครับเมื่อลากเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นนะครับก็จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ สองรูปนะครับ เอาละมาดูการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมกขคงนะครับ ที่มีกคกคก็ส่วนไหนเนี่ยอ๋อกคก็คือเนี่ยนะฮะเส้นทแยงมุมเนี่ยยาว ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะ แล้วก็มีงอสอนะครับยาวสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็วขยาวยี่สิบสองเซนติเมตรจะหาได้ยังไงนะครับเมื่อกี้เราใช้ความรู้ ในเรื่องของการแบ่งรูป สี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็แล้วเราก็มีความรู้ว่าถ้าจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้ยังไงแล้วก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับว่าถ้าจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเราก็แบ่ง รูปสี่เหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับเอาละมาดูตรงนี้กัน อันนี้เราก็จะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมกขคงเป็นรูปสามเหลี่ยมได้สองรูปก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมกคง แล้วก็ รูปสามเหลี่ยมกคข นะ อ่ะพอแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปแบบนี้ได้ เราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปนะครับเอารูปไหนก่อนดี อ่ะเอารูปสามเหลี่ยมกคงก่อนกคงก็คือรูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้ฐานยาวเท่าไหร่ครับ ความยาวฐานก็คือกคใช่ไหมยาวห้าสิบห้าเซนติเมตร ส่วนสูงล่ะหรือความสูงเท่าไหร่ครับ ความสูงก็คือ สองงใช่ไหมครับยาวสิบแปดเซนติเมตรอ่ะแทนค่าในสูตรครับ อ่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคงก็หาได้จากพื้นที่สามเหลี่ยมของกข อ่ะกคงกับพื้นที่ของสามพื้นที่ของสามเหลี่ยม ของรูปสามเหลี่ยมนะครับกคขนะครับ นะซึ่งเราจะหาพื้นที่ของแต่ละอันได้แบบนี้นะครับว่า รูปสามเหลี่ยมกคงมีพื้นที่สี่ส่วนสองคูณความสูงก็คือสิบแปดความยาวฐานก็คือ ห้าสิบห้า นะครับคูณมาแล้วอย่างรวดเร็วได้เท่าไหร่นะครับ ช่วยคุณคิดหน่อย อ๋อได้เท่าไหร่ได้สี่ร้อยเก้าสิบห้านะฮะ นะ แล้วอีกรูปหนึ่งล่ะครับ อ่าอีกรูปหนึ่งก็พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอะไรครับกคขใช่ไหม อ่าส่วนสูงเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะความยาวฐาน ห้าสิบห้าเซนติเมตรก็แทนค่าออกมาและคำนวณออกมาครับคำนวณแล้วได้ อ่าได้เท่าไหร่ครับ อ่าได้หกร้อยห้าตารางเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคงก็เอาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกคงกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกคขมารวมกันนะครับก็คือเอา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บวกกับ หกร้อยห้า ตารางเซนติเมตรรวมกันแล้วได้เป็น อ้าวบวกเลขเร็วหน่อยครับอ่าได้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ เป็นไงยากไหม จากนั้นถ้านักเรียนไปเจอรูปสี่เหลี่ยมที่เราไม่สามารถระบุชนิดของมันได้นะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้ในการหาพื้นที่ก็คือ ลากเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นนะครับ เส้นไหนก็ได้แบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปจากนั้นก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปแล้วก็นำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งได้มารวมกันก็จะเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ มา อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เราไม่สามารถ ระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนั้นได้นะครับใช้วิธีการนี้นะ เพราะว่า เวลาเราไป ซื้อขายที่ดินหรืออะไรก็ตามนะครับ นะเวลาวัดที่ดินเนี่ยอาจจะได้แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่ได้ ไม่สามารถระบุรูปพรรณสันฐานให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ชนิดที่เรารู้จักได้ก็ใช้วิธีการนี้ช่วยในการคำนวณหาพื้นที่นะครับ นะ เอาละมาดูตัวอย่างกันหน่อย ข้อนี้นะครับ ให้นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ซึ่งมี บี ดี เนี่ยนะครับนะ มีความยาวนะครับความยาวของ บี ดี เนี่ยยาวเท่ากับหกเซนติเมตร นะ บี ดี ก็คือเส้นทแยงมุมนั่นเองเห็นไหมครับ นะแล้วก็ด้าน เอ เอส นะครับ เอ เอส ยาวสามเซนติเมตรกับด้าน ซี ที หรือ ที ซี นะครับยาวสองเซนติเมตรอ่า ลอง คำนวณหาพื้นที่กันดูว่าหาได้ยังไงนะครับมาทำไปพร้อมกันดีกว่านะครับ อ่าเรียนดูตามด้วยนะคิดตามด้วยนะครับ อ้าว เส้นทแยงมุมนะครับ ดี บี นี่นะครับแบ่งรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับดังนั้น ถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมนี้เราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปแล้วก็มารวมกันก็ได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้จากที่เรารู้มานะครับอ่ะมาดูวิธีทำกันนะครับ อ่ะอันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ได้ก็ต้องแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก่อน ซึ่งรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งได้ก็คือรูปแรกก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม บี ดี ซี นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนนะแล้วก็รูปสามเหลี่ยม บี ดี เอ ก็รูปสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างนะครับ หาพื้นที่ก่อนรูปสามเหลี่ยม บี ดี ซี มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกตารางเซนติเมตรแล้วอีกรูปหนึ่งนะครับรูปสามเหลี่ยม A อ่าไม่ใช่ A ดิรูปสามเหลี่ยม B D A แต่เท่าไหร่ครับเศษหนึ่งสองคูณความสูงก็คืออะไรครับความสูงเป็นสามใช่ไหม อ่า ความยาวฐานหกครับอ่าก็ได้มาเป็นเก้าตารางเซนติเมตร ดังนั้นถ้าจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ก็เอาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปมารวมกันก็หกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย อ่า หกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับสิบห้าตาราง เซนติเมตร นะครับ อ่าดังนั้น ก็ รูปสี่เหลี่ยม A B C D ก็มีพื้นที่สิบห้า ตารางเซนติเมตรไม่ยากเลยใช่ไหมครับโอ้เด็กๆบอกโอ้โหก่อนหน้านี้ยากเลยมาถึงตอนนี้ละง่ายเลยใช่ไหมครับนะ เอาละมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันหน่อยนะครับ ถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่สามารถระบุชนิดของเขาได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนนะครับเราก็ใช้วิธีไงครับเราก็ใช้วิธีการ แบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ออกเป็นรูปสามเหลี่ยม สองรูปก่อน นะครับนะจากนั้นก็ คำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปตอนแบ่งเราลากเส้นทแยงมุมนะครับหนึ่งเส้นแบ่งนะครับนะ จากนั้นก็พอหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปได้ก็นำมารวมกันก็จะเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ได้นะครับ นะเป็นไงโอ้โห งั้นตอนนี้เราก็รู้วิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทุกชนิดละนะคุณครูมีเกมเรื่องของการหาพื้นที่ให้นักเรียนลองดูที่นึงมาเล่นกับพี่หมีหน่อยนะ อ่ะ เกมนี้นะครับ นี่นะอ่า มาดูกันหน่อยนี่ มา มาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆกันดีกว่าคือไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไหนเราหาได้เลยนะครับอันนี้เป็นการเสริมความรู้กับนักเรียนนะครับเอามีสามรูป ให้เลือกนะครับเอารูปไหนดี เอารูปนี้ดีกว่านะรูปแรกนี้นะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าไหนลองคาดเดาสิครับนะลองประมาณสิครับว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ อ่าลองนับดูน่าจะมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม น่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดนะคุณครูตอบนะยี่สิบเอ็ดตารางหน่วยนะ ตอบไปก่อน ตอบพี่หมีไปก่อนนะ อ่ะพี่หมีเก็บคำตอบไว้นะได้ยี่สิบเอ็ดนะ ดูว่าได้ไหมนะ อ่ะต่อไปเราจะมาลองหาพื้นที่ กันนะครับ วิธีการหาพื้นที่อาจจะหา ได้สองแบบนะครับ ดูแบบแรกก่อนแบบแรกก็คือที่เราเรียนก็คือตัดนะครับก็คือตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะแต่ครูจะเสริมความรู้คือตัวนี้ครับ ต่อ วิธีต่อครับ แทนที่เราจะหา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ซึ่งเราไม่สามารถทราบรูปพรรณสันฐานได้แน่นอน เราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครอบไปเลย นะ พอเราสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครอบไปแล้วเนี่ยแทนที่เราจะมามุ่งมาหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมที่เราต้องการนี้เราก็ไปหาทางอ้อมก็คือ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ก่อน แล้วก็ลบออกด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี่ครับรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม ที่เราต้องการนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ไอเดียแบบนี้นะครับ อ่าลองทำดูตอนนี้เราลองดูก็ได้นะครับสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครอบไปก่อนรูปนี้นะตรงนี้ก็ กว้างห้าหน่วยยาวแปดหน่วยนะครับอ้าวรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ที่เราสร้างก็ห้า คูณ แปดนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยห้า แปด สี่สิบ ตารางหน่วยนะ จากนั้นก็ ลบด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม นี่นะครับ พอตรงนี้มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่รูปเนี่ยเอาหารูปไหนก่อนดี หารูปนี้ก่อน นะรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับอ่าหรือคูณความสูงคูณความยาวฐานนะเอารูปนี้ก่อนเอาด้านไหนเป็นฐานดีเอาตรงนี้เป็นฐาน ตรงนี้ก็สูงสองนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณสองคูณความยาวฐานเป็น หกอ่า สอง หก สิบสองครึ่งหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยหกใช่ไหมอ่า นะหกตารางหน่วยนะนี่จำไว้อ่าตรงนี้บ้าง รูปนี้หาได้ง่ายครับอ่าตรงไหนเป็นฐานดีอ่าตรงนี้ดีกว่า ฐานเป็นสามสูงเป็นสองนะอ่าใส่ สอง สาม หกครึ่งหนึ่งก็เป็นสามนะครับ อ่าตรงนี้สามนะนี่เขาเก็บพื้นที่ไว้ให้ด้วยนะอ่ารูปนี้บ้าง อ่ารูปนี้เอาตรงนี้เป็นฐานฐานหนึ่ง สูงหกนี่ใส่สูงก่อน หก หนึ่ง หกครึ่งหนึ่งก็เป็นสาม นะครับ นะ อ่าจากนั้นอีกอันหนึ่งครับ รูปนี้ ตรงนี้เป็นฐานละกัน นะฐานสี่สูงสองอ่า สองคูณสี่เป็นแปดครึ่งหนึ่งก็เป็นสี่ อ่า เอาละเป็นไงคราวนี้ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อกี้เราคำนวณได้สี่สิบตารางหน่วยใช่ไหมแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปรูปนี้ได้หกตารางหน่วยรูปนี้ได้สามตารางหน่วยรูปนี้ได้สามตารางหน่วยรูปนี้ได้สี่ตารางหน่วย รวมแล้วรูปสามเหลี่ยมสี่รูปนี้รวมกันเท่าไหร่เนี่ยหกบวกสี่เป็นสิบ สามบวกสามเป็น หก อ่าก็เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่นะครับลบด้วย พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเล็กๆแต่ละรูปเนี่ยนะครับ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย ลบกันแล้วได้เท่ากับสี่สิบลบด้วยสิบ หก ตอบเท่าไหร่ครับสี่สิบลบสิบหกตอบ ยี่สิบสี่ ตารางหน่วยอ่าฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราประมาณไว้แล้วก็ฝากไว้พี่หมีว่าเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมนี้ประมาณยี่สิบเอ็ดตารางหน่วยแต่พอคำนวณที่จริงได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ตารางหน่วยนะอันนี้ก็เป็น วิธีหนึ่งที่แนะนำกับน้องๆนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในการแก้ปัญหา ทางคณิตศาสตร์เพราะว่า เวลาเขาออกข้อสอบมาเนี่ย เขาจะไม่ออกตรงๆหรอกเขาก็จะให้ เราแก้ปัญหานะครับโดยใช้วิธีการต่างๆที่เรียนมานะครับ เป็นไหมครับเด็กๆครับอ่าตอนนี้เราก็รู้วิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เราไม่ทราบรูปพรรณสันฐานว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนได้ละก็คือใช้วิธีการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดก็ตามเราก็สามารถหาพื้นที่ได้ละไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเราก็หาได้นะครับรูปสี่เหลี่ยมข้างหมูก็หาได้ละนะหรือรูปสี่เหลี่ยมชนิดอื่นได้หมดเลยแล้วก็รู้วิธีการแก้ปัญหา ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้นะครับก็หวังว่าน้องๆก็หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับแหมเรียกน้องๆเชียวเด็กๆทุกคนก็จะได้นำความรู้นี้ไปใช้กันนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ